พี่น้อง พี่น้อง ควายเผือก อุ้ย ควายตื่น คืองามแท้ บ่ได้เห็นควายดอนตั้งหลายปีแล้ว ไผวะ อุ้ย ไผคือหน้าหักแท้ หือ โอ้ อ้าว ยังแนมมาอยู่ เหยื่อกูใช่ไหม ควายไผอันนี้นะ โอ้ย ไล่มันไปยังเกาะ เฮากำลังเบิ่งอยู่นี่ บ่ได้แท้ควายคนอื่นบ่ พี่นาง พี่นาง เฮ้ย เราอยู่ในเทิงนะ ลงมาพี้หน่อยนะ มาถ่ายคลิปให้น้องสาวเจ้าเบิ่งนี่
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ย
หือ
ฉันนั่งตาย พามสู่ส่งอยู่ในเทิงหันกับเมีย
เอ้า
พามสู่ส่งกับเมียอยู่ใน
อีเหี้ย
เออ กูแนมมึงก็เหาะมึงยิ้มใส่กู
เอ้า
เฮ้ย ไปเห็นหน้าใส่ เห็นปะ
อ้าว ไผก็ไอ้ลอยบ่เว้า ว่าไอ้ลอยบ่เว้าว่ามาถามพี่อ้ายนะ
ไอ้เน็ต
ฮะ
ไอ้เน็ต
เขามาเล่นนำลาว
ไอ้เน็ต เออ ถามกูว่า
เอาไอ้เน็ตบ่
ท่อนมาหาไผ มาหาพี่อ้ายบ่
เอ้า
เอาพี่อ้ายใส่เอา ย่างไปย่างไปแนมขึ้นไปพามสู่ส่งเมียน้อยคุณพี่น้องเอ้ย
<laughs> พี่น้อง หือ มื้อนี้กูสิถ่ายคลิปให้ดี
เหี่ยวอย่าเกี่ย
เอิ้นพี่นางล่าลงมานะ ให้น้องละเบิ่งนี่
พี่นาง น้องเจ้าอยากเบิ่ง
<coughs> กันแห่งกาถ่ายอีกในเด้อ ไปถ่ายอีกในเด้อ จักสื่อยังแหละ เอาอีหน้ามึง เจ๊ เจ๊
มันลงมาหรอบ่
ขนาดนะ
เห็นติ
โอ้ย
จกกี่ดังสัตว์ จกติ้ว ติ้ว อัดปากกับไปเลย
อะไร กูมาผิดคิวบ่มึง
พี่น้องอย่ากินมะม่วงสุกเด้
แล้วก็
มันสุกนะพี่เจ้า มันหล่นได้นะ ข้ากะหรี่เลย
นี่แหละพี่น้อง โอ้ย อย่าสว่าวเด้อไอ้ลอย
โอ้ยมามื้อเดียว
เฮาบ่ได้มาหาเรื่องคนปานนั้นเด้อ
อยู่มา20-30 ปีฮะบ่เคยมาจักเทื่อมามื้อเดียวก็ด่าเฮาเลย
ไอ้ลอย
มันมีสายบ่
ฮะ
มันมีสายรายงานพี่
สิมีสายตาหยัง โอ้ย
คือบังเอิญใช่จังวะ
อีหยังมึงคือเป็นอันนี้มึง ฮะ
บ่ลอยเข้ามาหยัง
มาลิ้นมากินเบียร์
เขาเคยมาบ่
โอ้ยกระปก
คือก็มึงไงแล้ว
อ้าวบ่เคยมาจักเทื่อ
บ่ได้
เข้ากับฮักกะสิมาเข้ากับฮักกะสิมาฮะ
เออเจ้าบังเอิญแท้กู
โอ้ย
ก็แปลกเจ้าบังเอิญแท้กูว่า
คนบ่เคยมาก็มาบ่เฮา
เบิ่งไปเบิ่งเตาเพิ่นน่ะย่างไป
กูล่มเลย กิจการกูเลย
ชุกบ่นี่ห่วง
เฮ็ดใหม่เลยบ่มันร่อนว่านเด้มือล้มหั่นน่ะ กูนะ
โอ๊ย
แล้วก็
โอ้ย
มันจะล่างหั่นน่ะ
อีเน่ามึง
บ่วงดิบนั่น
กูจะเคี่ยวกูเหี่ยว
อีสายแดก อีเหี้ย
กูปวดเหี่ยว
เอานะมึงอยู่ตรงไหนกูเต้าหั่นไหน
อ่า มาอีกแล้ว ป้าตัวน้อย ห้องน้ำเจ้าคือมาให้เทคแถบะ
โอ้ย
เอ้า
ทางนี้บ่ทันมุ่งนะเฮ้ย
มุ้งกระเบื้องหักแน่ สายแดก
ถ้าอยู่กับอาพวกเจ้าไปบ่
อีสายแดก ฝนมันลงเหรอพูน <laughs> พี่น้อง พี่น้อง กูอยากหัวได้เมื่อกี้นี่ <laughs> มันฝ่าลงมาจากเฮือนไวๆ
อ๋อ
ขึ้นโหลด
มาเรามาแต่เฮิงแล้ว
บ่นะคงก็มา
เอ้า ยังไม่ทันกินยังเลย ยังไม่ได้กินยังเลยบ่
กินเบียร์ กินเบียร์ของกระเบิดจะขวดของกระเบิดสามเบียร์หกขวด
เธอคือสิเสียอารมณ์ขนาด
แล้วก็เมื่อ
อ๋อ พี่นางลา พี่น้องเอ๋ย น้องสาวเพิ่นจักเบิ่งว่าให้มาอีกเด้อว่าซั่น
บ่
ก็เลย
เออ
ตั้งแต่พู้นแหละ
เดี๋ยวพูดนะ
อ๋อ ก็เลยได้มีโอกาส ถ้าก็ได้มีโอกาสมาอีกนี่
อืม
เฮาบ่ได้ตั้งใจว่าสิมานี่เด้อ
<coughs>
อืม
มาอันนี้เฮามาเวียกเฮา บ่อนเฮือนหลังคาเจ้าเขาเจ้าไปนะ มะม่วงเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ย
มันค่าของน้ำจะไป เรียกบักม่วง
ฟ้าเอ้ยฟ้าไอ้ฟ้าฮ้องเด้อ ฟังความสันบ้าง อีเน่ามึงเอ้ย มึงนี่เนาะ
เรือเป็นเหี่ยวไปเหี่ย
เพราะว่า
จักมันเป็นหยังบ่ฮู้โลด
มึงตื่นเต้นบ่เคยหรือใดๆ
จัก อุ๊ยเก็บมาบวงก่อน
แล้วหน่วยนี้หน่วยนี้สิกกนี่อันมันเป็นแนวนั้นเด้
เจ้
กูได้หมวกจุ๊บเฮ้ย
เจ้ ดีแต่ จักเอิ้นอิหยังว่าสิเดกล้องขึ้นไปเทิงเฮือนอยู่ว่ะ
มาอันไอแนทบอกว่ามาหาพี่อ้ายบ่น่ะ
เฮาได้ว่าเสียงไอ้ลอยได้เว้านะ
ถ้าเขาพี่อ้ายใช่
ก็แม่นเฮา
หัวเฮาก็ตอบแล้วเฮาก็ย่างมายามเฮาก็แนมขึ้นเพ้อเว้อ
พี่อ้ายใช่บ่มึง
เพิ่นก็เฮาบ่ยิ้มใส่เฮาซับ นี่เบิ่งหน้าเฮาก็หันไปนั่นนี่
อยากหัวเด้
ป่าเฮาบ่ได้ยินพี่อ้ายแหล้วเนาะ ใช่ใช่
มึงคะแม่นนะแบบบ่ฮู้บ่ซี้นะกูกำลังสิลีลู่ลีลู่ขึ้นไปแล้วได้ เขาเปิดกล้องมาผูพอดีเลยจะๆเลยเจ้าเนาะ
โอ้นั่งเฮียงกันอยู่
แต่เขาสิด่าหยาบหรือบ่ให้ยัง ต้องด่าดอกพี่น้องบ่ได้ให้บ่ได้เครียดเฮาลาวใด
เฮาบ่ได้ให้ได้เครียดได้แน่
ซุมเฮาน่ะอหลี
เราน่ะบ่ไปใกล้เองเราอายตัวเองเหรอวะ
แต่ว่าเธอน่ะเวลาเห็นน้องเห็นนุ่งน่ะเธอบ่เว้า
อายตัวเองหรือยังแล้วบ่ฮู้ เฮาก็บ่ได้ให้เครียด
กูว่าเธอสร้างมากกว่าเฮ้ย แล้วแต่เธอ
ตั้งมากลัวแล้วแค่นั้นได้แล้ว
เป็นน้ำอีเจใส่แดกเนี่ยว่าซั่น <laughs> ทำลายบรรยากาศกำลังฟินๆ เออเมียใหม่เธอก็งามนะเฮ้ยเนาะ พี่น้อง
บ่งามได้สิลงไหล
เอา <coughs> เมียใหม่เธอก็งามพี่น้อง
หล่นบ่ได้หลาย
<coughs> สาวงามสาวงามเมียใหม่เธอก็ได้
แก่เอาเด้อ
มันเขาแก่
จากเธอแนวใดและเธอสร้างบ่หรือเธอละอายแล้วบ่ฮู้คือกัน จักสิอายหยังเนาะขาดกันแหละ แบบคือ รังเกียจ <laughs> แท้ได้ถือกันส่ำใด
อัน เพิ่นก็พาเมื่อมีเวียกอะ
อ้าว
เพิ่นเจ้ามา
ทำไมจะบอกว่าทันเมื่อง่ายปะจ๊ะ
โอ๊ย
เอาว่าคือ
บ่ เรื่องของเรื่องอะเด้อซุมเฮาน่ะท่าเขาอีนาดเขาไปซับหวายแล้วเขาให้ท่าเอาหวาย
ก็เลยสิมาเล่นน้ำเจ้า
อ๋อ
ก็เลยได้โอกาส
มาห้ามว่ะ อาทอนไปเอาฮิปมาก็เดี๋ยวห้ามว่าคือตัว
อ้าว เออ
แบกเลย
เพิ่นก็ได้ยินบ่บักล้านเว้านะ
เออ เขาจะนั่งกินเยอะเพิ่มเลยว่าตัวนี้
จะสิคนไปไสอีกไปเฮ็ดสวนอยู่ไส
โอ้หัวหน้าผม
สูง ควายดอนเมื่อกี้เนี่ยนะพี่น้องงามมาเลยเนาะ หลายโต
ไว้อันผู้สอนแล้ว ไว้ละ10โตนะ
เพื่อนพี่นางก็คลาสสิกขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
มันเป็นสองซ้ำ มันเลย หน่วยแก่หน่วยอ่อน
ป๊าดโต คันแม่นอ้ายแหนดบ่เอิ้นไป หรือว่าแนวใดหั้นนะ อ้าวกูบ่ได้ฮู้
ไอ้แนทว่ามาหาพี่อ้ายบ่พี่อ้ายใช่กูยังบ่ได้ขึ้นสวด
กูก็ยังบ่ได้ฮู้เลย กูยังไปชมควายดอนอยู่ เห็นควายดอนหลาย เออ
8-9 ตัว
เออ ควายดอนหลายก็เลยสะออนมัน ก็เลยไปถ่ายคลิปไว้
เฮาก็รู้ๆเฮาบ่อยหรอกเฮาก็ย้านมันย่างมา
<laughs> ต่างคนต่างย้านกัน อ่ะ กูเบิ่งนี่เขาย้านมึงกว่ามึง
เขาย่านกูวะ
เออ
บอกซะว่าพี่ใหญ่ไปว่า
เฮาคิดบอกเลยซื่อๆอยู่จนเฮาย่างมาเฮาแนมขึ้นไปว่าหนังเสือสีเหลืองๆ
นั่งในสายมึง มึงเห็นน่ะ
นี่แหละ
นี่
พุ่นสั่นเทิงพุ่น
เออ เมียเพิ่นนั่งในไสซะ
ก็นั่งทางใต้พุ่น ก็นั่งทางเหนือพุ่น
เขาก็ฮักกันดีเนาะ ไปนำกัน ดีแล้ว
ไปจากกะติกกดตอกตอย
เดี๋ยวเอา
แก้วที่น้ำ เอา
ป๊าดโต บรรยากาศพี่น้องเอ้ย โอ้
แก้วที่น้ำกำโฮยแลนด์
ฝนสิมา
นี่ก็เหิมบักยัง
เป็นน้ำหลัง
บรรยากาศพี่
น้ำหลังนี่
รอบๆ บ่อนพี่นางอยู่ คือหรือบ่คือก็แล้วแต่ดอก เธอเลือกเองเนาะ เธอสิฮ้าย เธอสิเครียดอิหยังก็แล้วแต่ เพราะว่าซุมเฮาบ่เคยด่านะเฮ้ย ซุมเฮาบ่เคยด่าว่า เออ มึงซั่วจั่งซั้น มึงเลวแนวนี้ บ่เคยว่า
ยะมะม่วงมีแต่ม่วง
เธอก็ฟ้าวลงมา
กินน้ำเก๊กฮวยบ่เอิ้น
ฉันก็หันกล้องไปดิ ฉันบ่ซูม
บ่บ่มแล้วมันสิชุกสิ
<laughs> มือกูผัดบ่ซูมซะ มันหล่นตั้งแต่มื้อนั้นบ่
แม่นมือพายุนะนี่นี่เอากล่องเบิดนี่
เฮ้ยม่วงเออกรอกบ่อย
แล้วหล่องก็สั่งว่าบ่สุกน่ะ
มันบ่สุกแล้วมันมึงดูผู้ดกบ่ดกเล่นจนเบิด
มันสิสุกบ่สมุกขโบม
อ๋อ
แต่ว่ากองปูน
เด้สุกแล้วเบิ่ง
อิหยังขึ้นไปฮ้านมันบ่อันนั้นน่ะ
มันก็ขาวแต่ว่าเอามือโบม
ในกระทังนี่เก็บสัญญาณแล้ว
พี่นาง พี่นาง สิปลุกเฮือนใหม่บ่นี่ จักหลัง ก็ว่าสองหลังผุ่นนำ ก็แม่นแหละ ปลุกหลังนี่ บัดงานขึ้นบ้านใหม่กับบ่อนจอดรถทั้งนั้นกะ ป๊าดโต พีคขนาดพี่น้องเอ้ย คลิปนี้บ่ได้คิดเลยแหม อีเจ้สายแดงย่างไป โอ๊ย จะแม่นนานตาย สันหากะเว้าไป <laughs> จบ
มันแตกที่นั่ง
จักมาที่มาถืออะโอ๊ยสักวันหนึ่งพี่น้องก็สิได้เห็นอยู่ดีหั้นแหละ เนาะ นะมึง สักวันหนึ่งกะ มันก็ต้องได้เห็นอยู่ดีเพราะว่า
ได้เห็น
บ้านใกล้กันมันก็เห็นกันอยู่แล้วแหละ
บ้านหน่อย
<coughs> อีกอย่างนะ เธอสิหนีแบบนี้บ่ได้ดอกหนีบ่พ้นดอก เพราะว่าแนวใดมันก็ต้องบังเอิญเจออยู่แล้วแหละ ในมื้อนี้ก็คือกันนั่นแหละ เราบ่ได้คิดว่าสิมาเจอเธอ